บริทางมูลที่เพื่อการพัฒนายั่งยืนกำลังประสานงานโดยเฉพาะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาหนึกนะครับโรงเรียนวัดห้องโสม ท่านผู้ใหญ่นะครับสร้างบ้านให้ปลาสร้างอาชีพให้คนนะครับซึ่งในพื้นที่อำเภอผลสำเร็จนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับซึ่งการทำโครงการสร้างบ้านให้ปลาชาวอำเภอคลองใหญ่นะครับในฐานะอจำกัดมหาชนนะครับรวมทั้งคณะจากบริษัท ซี พี ออล
ซี พี ออ จำกัดมหาชน นายอำเภอนายอำเภอคลองใหญ่ ที่กรุณาให้เกียรติ ที่ติดทะเล มีทรัพยากรมีการขยายตัว การทำหากินประมงพื้นบ้านโครงการในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนห้าสิบบาท ผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วยกลุ่มประมงพื้นบ้านชุมชนบ้านตะหนึก ครูและนักเรียนคลองใหญ่วิทยาคม
ครั้งที่สองก็คือชุมชนบ้านเจ๊กลักแล้วครั้งนี้ก็คือชุมชนบ้านตะหนึก
โรงเรียนบ้าน
ความจริงเนี่ยผมอยากทำต่อเนื่องให้มากกว่านี้นะครับ เชือกใยยักษ์ก็คือ เชือกที่ทำมาจากไนล่อน เพราะนั้นเนี่ย มันเป็นวัสดุธรรมชาติไม่มีไมโครพลาสติก ก็ฝากความหวังไว้ที่คนรุ่นหลังทุกคนนะครับเราขอให้ทุกคน
อ่าเด็กๆไปเลยลูกเด็กๆไปเลย อ่า เด็กๆไปทำเลยครับ น้องเดวิดน้องผู้สูงอ่าน้องตาหนึ่งเข้าไปเลยลูก ครับหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตราดครับทางวิทโยธินที่ร้อยห้าสามสองถนนกรกฎ นะครับ
ก็มันจะไปหลากทำไมว่ามันโยนเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เวียนไปจับหางเชือกอีกอันหนึ่งเนาะ ก็มันปล่อยแล้วก็วนเวียนเรือไปจับหางเชือกอีกอันก็ได้แล้ว แน็ก แน็ก ตรงนี้อ่ะ เลี้ยวเรือหลากมาเนี่ย